ทำได้แค่นี้เหรอ เด็กห้องกิฟอะเขาต้องทำได้เยอะกว่านี้สิ ถ้าคนอื่นรู้อะอายคนอื่นเขาแย่เลยนะ
เฮ้ยไอตีมันเกินไปหรือเปล่าอะ
ใช่ เกินไปไหม
และแกจะทำไม
ถ้าแกเป็นแบบนี้อยู่ไม่มีใครคบกับแกแล้วนะ
ก่อนที่จะติคนอื่นน่ะ แกหัดเข้าสังคมให้ได้ก่อนนะ มานี่
เออ แล้วพวกแกจะเสียใจ ชิ ยายพวกนั้นคิดว่าฉันเข้าสังคมไม่ได้เหรอ แล้วจะเอาฉันเข้ากลุ่มทำไม สงสารฉันเหรอ ฉันไม่ง้อพวกแกหรอก
แกฉันเอ็นดูเขาว่า
สงสารแก
อืม ทำไงดีอ่ะ ไปเป็นเพื่อนเขาไหม ไปชวนเขากินข้าวนิดนึง
เอองั้นก็ได้
ไปชวนเขา
เออ ไปกินข้าวด้วยกันไหม
อืม
ไอติม ไอติม เฮ้ยใช่ไอติมจริงด้วย
อ้าวหลุย
เอ้าแล้วทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะ เลนนี่กับเมจิไปไหนอ่ะ
สองคนนั้นน่ะเหรอ
นี่อย่าบอกนะว่าทะเลาะกันอ่ะ
อืม ก็ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นาฉันแค่เป็นห่วงสองคนนั้นน่ะก็คนอื่นจะมองว่าไม่ดีเฉยๆอ่ะ ฉันผิดมากหรือไง
เอาน่า เธอไม่ผิดหรอก ฉันอ่ะไม่รู้นะว่าพวกเธอทะเลาะอะไรกัน แต่เท่าที่ฉันดูนะ สองคนนั้นน่ะ ก็ดูรักแกดีนะ แล้วอีกอย่างนะ ไม่มีใครมาดูถูกสองคนนั้นได้หรอก สองคนนั้นน่ะ ทั้งเรียนเก่ง แถมเป็นคณะกรรมการโรงเรียนอีก
นั่นสินะ คงเป็นฉันคนเดียวแหละที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างอ่ะ คณะกรรมการกับเขาก็ไม่ได้เป็น เรียนก็ไม่เก่ง จะไปสู้อะไรสองคนนั้นได้ล่ะ
ยายติม คิดว่าตัวเองวิเศษมาจากไหนถึงได้กล้าด่าคนอื่นเขาแบบนั้นอะ
เฮ้ยแกเป็นอะไรอะทำไมมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียว
ก็ยายไอติมมาดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝนมันตกเข้าไปคุยในนู่น
ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ยายไอติมมาดิ ยายนั่นคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนถึงได้กล้าดูถูกคนอื่นนะ ทำดีอยู่ไม่กี่อย่าง แค่แต่งตัวสวยแค่นั้นน่ะ
เอาน่าแก ไอติมก็เพื่อนเรานะแกจะโกรธมันไปถึงไหนอ่ะ
เมจิ ก็เพราะแกเป็นแบบนี้ไง ยายไอติมถึงได้ได้ใจอ่ะ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม มันถึงไม่มีเพื่อนคบอ่ะ
แกจะพูดแรงไปหรือเปล่าเรนนี่ แกก็รู้นี่ว่าไอติมมันผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ แกจะปล่อยให้มันอยู่คนเดียวเหมือนเมื่อก่อนเลยเหรอ เรื่องแค่นี้แกให้อภัยมันไม่ได้เลยเหรอ
ฉันว่านะ จริงๆแล้วอ่ะคนเรามันก็มีข้อดีข้อเสียกันทั้งนั้นแหละ ไอติม ฉันว่า ไอการที่จะเป็นเพื่อนกันน่ะมันก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะ สองคนนั้นน่ะ ยังไงอ่ะเขาก็ต้องเข้าใจเธอ ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ
ฉันก็หวังให้เป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ไหมล่ะ ฉันว่านะ พวกเธอลองกลับไปคุยกันดีๆดีกว่า
อืม งั้นฉันขอไปคุยกับสองคนนั้นก่อนนะ
อืม
อืมขอบคุณมากนะหลุย
ไม่เป็นไรสบายมาก
ฉันก็เข้าใจแหละแก
อืม
งั้นเราก็ไปคุยกับมันลองดูไหม
ไปไปแกไป
อืม
เอ้าพวกแก พวกแก ฉันมีเรื่องจะคุยกับพวกแกอะ
พวกฉันก็มีเรื่องคุยกับแกเหมือนกันนะ
คือฉันขอโทษนะ ที่วันนั้นฉันเคยดูถูกพวกแกอะ แต่จริงๆฉันไม่ได้คิดจะดูถูกเลยเว้ยฉันแค่เป็นห่วงอะ แต่ฉันก็ไม่อยากให้คนอื่นดูถูกพวกแกอะ แต่ฉันรักพวกแกมากเลยนะ แต่ฉันคิดไปคิดมา คนที่แย่ที่สุดอะคงเป็นฉันแล้วแหละ
คิดมากเลย พวกฉันอะคุยกันมาแล้ว
ถ้าแกรักพวกฉันจริงอ่ะแกก็ต้องรักพวกฉันในสิ่งที่ฉันเป็นนะ
จริงๆจริงๆอ่ะพวกฉันก็คุยกันมาแล้ว แล้วก็เข้าใจแกด้วย แต่อย่างว่านะ แกอะ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอก สนใจแค่พวกเราก็พอ เหมือนที่ฉันน่ะก็ไม่เคยสนใจนะว่าแกจะติดศูนย์น่ะแต่ฉันก็ยังเป็นเพื่อนแกอยู่ไง
นี่แกเราด่าฉันว่าโง่เหรอ
<laughs> ไม่ได้ว่าซะหน่อย งั้นเรามาคืนดีกันนะ
แกเป็นนะ
ไม่ได้เป็น ไอจิเป็นไอจิเป็น
พอก่อนฉันเหนื่อยมากเลยอะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
ฉันเหนื่อยมากเลยอะแก
เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยเร็วมากเลยแกเนี่ย
เออเมจิฉันจะถามแกตั้งนานละ ทำไมช่วงนี้แกขาดเรียนพิเศษบ่อยจังเลยอะแกเป็นอะไรหรือเปล่า
เออจริงด้วย
อ๋อพอดีฉันต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ
ญาติแกไม่สบายเหรอเป็นอะไรมากปะ
เป็นไรมากไหมอ่ะแก เฮ้ยเย็นนี้เราไปเยี่ยมกันนะแกเราไปเยี่ยมด้วยกันนะไปด้วยกันแก
ไม่เป็นไรหรอกแก
แล้วใครเป็นไรแกเป็นไรแกบอกว่าฉันสิ
เออแกบอกพวกฉันสิเป็นไรหรอ
เฮ้ยบอกว่าฉันสิแก เป็นไรอะเฮ้ยแกแล้วใครเป็นไรแกบอกว่าฉันสิ
แกเป็นไรแกหรอ
แกเป็นไรอะ
เรื่องแค่นี้เองบอกว่าฉันได้นะแก
ฉันเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะแรกอะ
3 2 1 action
ชิ กล้าจะด่าคนอื่นยายเมจิเอ้ย ไม่ใช่ยายติม
Action
ชิ ไอ้พวกนั้นคิดว่าฉันเข้าสังคมไม่ได้ แล้วฉันเอ้ยเอาใหม่
ค่ะ 5 4 3 2 1 action ค่ะ
โอ้โหหนูจะขำทำไม หนูจะขำทำไมอะลูก
ค่ะ
ให้เดี๋ยวคนนับให้ กดเลยนะ3 2 1
เอ้า
เดี๋ยวนับให้
พร้อมนะคะ
3 โอเคพร้อมนะครับ
กล้อง speed ค่ะ 5 4
ไอ้ลูก